มาติดตามผลการปลูกกะหล่ำปลีใส่กะละมังจ้ะ อายุได้เดือนครึ่งแล้วพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวจะมาเบิ่งในคลิปนี้จ้ะ ปรุงดินใส่กะละมังจ้า ในก้นกะละมังเราก็สิใส่ขี้อ้อยที่เราคั้นขายนั่นล่ะจ้ะ ซานอ้อยเนาะ ต้นกล้าเราใหญ่ใหญ่เราก็ปลูกนอนไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ได้เอาลงลึกจ้ะ เพราะว่ามันหน้าฝนพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อบ่ได้รดน้ำเลยจ้ะ ปลูกให้เบิ่งส่ำนี้จ้ะ สองต้นเนาะ กะละมังละสองต้น ในกะละมังก็สิมีแกลบดำจ้ะ กะหน้าดินธรรมดาสองส่วน แล้วก็กากมันหนึ่งส่วนจ้ะ แกลบดำหนึ่งส่วนเด้อ ผสมกันก็กะกะเอาล่ะพี่น้อง บ่ตรงเป๊ะปานใดดอกในการเฮ็ดเกษตร ก็หลังจากปลูกได้สี่ห้ามื้อเราก็ให้ปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอก เป็นขี้งัวเด้อจ้ะ จากนั้นสิบห้ามื้อเราก็มาให้อีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เทื่อละกำมือจ้ะ ในกะละมังเรานี่ล่ะ นี่อายุได้เดือนหนึ่งกับสิบห้ามื้อจ้ะพี่น้อง เดือนครึ่งเนาะ เว้าง่ายง่าย นี่ล่ะจ้ะ ก็ถือว่าใหญ่สมบูรณ์ดีอยู่ บางต้นก็บ่ใหญ่จ้ะนี่ เพราะว่าฝนตกทุกมื้อจ้ะ กะละมังก็เจาะรูส่ำกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าบาง บางกะละมังก็เป็นนำดินที่เราปรุงมา มันระบายน้ำได้บ่ดีจ้ะ มันก็สิมีน้ำขังน้ำโฮงอยู่จ้ะ เฮ็ดให้กะหล่ำเราใหญ่ บางต้นก็ตายไปจ้ะ เพราะว่าน้ำขัง สิปลูกใส่ก็กะละมังละสองต้นแบบนี้ล่ะจ้ะ อายุได้เดือนครึ่งพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือข้อยแล้ว ฝ่ามือใหญ่ใหญ่จ้ะ การดูแลก็คือกลางคืนก็มาไต่เบิ่งบ้งนั่นล่ะจ้ะ ช่วงนี้บ่มีเพลี้ยเด้อจ้ะ หน้าฝนนี่บ่มีเพลี้ย สิมีแต่บ้งมากินยอดอ่อนอ่อนเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เราก็มาเก็บออก บีบออกเลยจ้ะ กะละมังตัวนี้งามกว่าหมู่พี่น้อง คู่กันเลยจ้ะ ช่วงนี้สิให้เป็นขี้งัวอย่างเดียวจ้ะ ก็อยากให้งามไวก็ใส่หลายหลาย ใส่หลายก็บ่ได้อีกล่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเร่ง ค่อยค่อยเพิ่มไปจ้ะ อาทิตย์ละกำมือกำมือก็ได้ ให้ขี้หนูบ่ได้จ้ะ ขี้หนูเค็มแรง ฝนตกเร่งเร่งน้ำแช่ขังไว้เปื่อยจ้ะ ก็เลยได้ซื้อขี้งัวมาใส่ช่วงนี้ พรวนดินก็ง่ายจ้ะ เราสิพรวนแต่รอบข้าง เพราะว่าทางกลางก็สิเป็นรากเพิ่น เราปลูกอวยรากใส่กันทางกลางกะทะ กะละมังจ้ะ ก็สิเว้าผิดแต่ว่ากระถางเนาะพี่น้องเนาะ กะละมังนี่ซื้อมาซาวห้าบาทจ้ะ ก็มาลูกชายมาเจาะรูให้ ก็สิปลูกต้นหอมใส่นำจ้ะทางข้าง ซามสิได้กินกะหล่ำก็สิได้ขายหอมไปนำจ้ะ กะหล่ำอายุสามเดือนครึ่งเด้อจ้ะ ก็สิได้เก็บผลผลิต ถ้าอากาศหนาวหนาวนี่สามเดือนเต็มพี่น้อง ห่อให้เรากิน ก็ปลูกไว้กินทุกปีจ้าสำหรับกะหล่ำปลี เพราะว่ามันได้กินยาวยาว ตัดหัวใหญ่ใหญ่ออกแล้วเราก็สิได้กินแขนงมันจ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าใส่ราดหน้า ใส่ผัดซีอิ๊วก็ได้จ้ะ แทนเป็นผักคะน้าไปเลยจ้ะ แล้วก็บ่ขมคือคะน้าพร้อม ลูกเพิ่นก็สิห่อดีห่อแน่น กินแซ่บคือกันจ้ะ สำหรับกะหล่ำ ก็เลยมักปลูกกะหล่ำพี่น้อง ก็บ่ถือว่ายากดอกจ้ะ บ่ได้ฉีดว่านฉีดยาอิหยังก็ห่อคือกันจ้า